สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไป ของสองผัวเมียฟาร์มฮักครับ มื้อนี้พบพ้อกันยามมื้อเช้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง กาแฟยามมื้อเช้าจ้ะ
มื้อนี้กะสิพาพี่น้อง ไปสามเขาพี่น้อง ได้อุปกรณ์มาแล้วนี่จักตอกมาแล้ว
มีข้าวบวกหนึ่งบ่เกิดแหมค่ะพี่น้องก็เลยว่าสิพากันไปสามข้าวนะคะเช้านี้
ก่อนสิไปสามกะสิไปหาต้นกล้าก่อนพี่น้อง ไปหาย้อนเอากล้าก่อน
<laughs> จ้ะไปกันเลยนะคะพี่น้อง
ไปกันเลยครับ
ไปค่ะพี่น้องบัดนี้ ได้สอง มัดนะคะ พี่น้องค่ะเบิ่งบักพริกด่าง
พริกด่างก็มีเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจพริกด่าง
อย่าซื้อแต่กล้วยด่างเลยมาซื้อบักพริกด่างนะคะ คือด่างหลายแถวบัดนี้ นี่ค่ะ พริกด่าง เห็นด่างๆสิได้เก็บกินหลายชุดแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องนะคะ ไป สามเขาบักน้ำกำลังขึ้นค่ะ
เบื้องไง บวบกำลัง มา
จ้ะ
กำลังเยอะเลยบวบ
มันขึ้นโลดเนาะ
นี่ลูกมันกำลัง
อันนี้ชุดสองแล้ว
นี่ลูกกำลังออกลูกเต็มเลยนะ ลูก
ลูกน้อย
เดี๋ยวก็มาจำกำหมดกำลังลง ช่วงนี้ฝน
นะคะมีสูตรค่ะหมดอยู่
ช่วงนี้ฝนบ่ตก พี่น้องก็ต้องระวังเพลี้ยดีๆนะครับ เพลี้ยมันมักหวาน
ไปเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ พี่น้องกะ กล้าก็คือว่าสิเอามาอีกประมาณอีกจักมัดพี่วัดหามัดได้บ่หาหกมัด
ประมาณ5-6 มัด
จ้าพุ่นจ้ามันเหลือฟังพุ่นไหมค่ะ จ้าเหลืออีกบวกหนึ่งนะคะ ก็เลยสิขอโตพี่น้องนะคะก็สิไป โลกาซอยเล่าจริง ๆ จังๆนะคะ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะคะกะมาทักทายนะคะ แบ่งปันความสุขนะคะ ในแบบการใช้ชีวิตในรอบรั้วเกษตรพอเพียงนะคะ ของเฮาสองคนผัวเมียนะคะ ให้พี่น้องนะคะ ได้รับชมรับฟังเด้อค่ะ พี่น้องเป็นจังไดนะคะก็มีความสุขนะคะ ไปนำกันนะคะ ใน คำสอนของพ่อหลวงเฮาเนาะค่ะ พี่น้องเดี๋ยวจังพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ